สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้แหมจะบอกว่าอัปเดตก็อัปเดตกันตลอดเลยนะฮะซอกแซกลูกทุ่งวันนี้ก็คงต้องอัปเดตแล้วฮะงานเพลงไปถึงไหนล่าสุด
ครับตอนนี้นี่กำลังจะทำเป็นรุ่งสุริยารำวงนะครับจะมี ก็คือจะมีวงนะครับทำทำเป็นวงใหญ่เลยนะฮะรับงานแล้วก็จะนำเพลงงานทรงคุณค่าของครูบาอาจารย์เนี่ยซึ่งเป็นเพลงสนุกสนุกผมยังไม่เคยทำรำวงนะครับผมก็นำมาทำอัลบั้มฮะตอนนี้ยังยัง ยังไม่ได้สรุปว่าจะ หนึ่งอัลบั้มหรือสองอัลบั้ม ครับผม
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยทีเดียวเลยน่าจะน่าจะสองอัลบั้มนะยี่สิบสี่เพลง
ครับเป็นเพลงเก่าทั้งหมด
เป็นเพลงเก่าทั้งหมดครับ ครับผมสนุกสนาน
แล้วก็ต้องตั้งตั้งวงด้วยสิ
นะฮะ ก็มีวงครับมีวงครับครับผม
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ประมาณไม่ เกินเดือนไม่เกินปีนี้ดีกว่าไม่เกินปีนี้ได้ฟังกันแน่นอนนะครับนั่นคือโปรเจกต์แรกโปรเจกต์ที่สองนะครับมีมิตรรักแฟนเพลงที่ ถามกันมาเยอะมากว่าเมื่อไหร่รุ่งจะออกอัลบั้มเป็นเพลงใหม่ นะครับนี่แหละครับผมพอรำวงออกปุ๊บนะครับ นี่เสร็จแล้วก็จะ เข้าห้องบันทึกเสียง ทำอัลบั้มใหม่ขึ้นมาทำเป็นซิงเกิลฮะ ทำเป็นซิงเกิลซึ่งตอนนี้ได้เพลงเรียบร้อยแล้ว
เพลงใหม่ เพลงใหม่เลยใช่ไหมครับ
เพลงใหม่ซิงซิงเลย ครับผม
แต่ต้องเป็นลูกทุ่งแท้ไหมครับ
เป็นเพลงลูกทุ่งแท้แน่นอนครับในสไตล์ของรุ่งสุริยา
ครับ
นะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
นะครับตอนนี้ได้เพลงเรียบร้อยแล้วกำลังจะส่งทำดนตรี นะครับผม
เพลงในลักษณะของติงนังที่ทำให้เราแจ้งเกิดเนี่ย มีโอกาสคิดจะกลับไปทำคอนเซ็ปต์แบบนั้นอีกสักครั้งไหมครับ
ก็คิดคิดไว้เหมือนกันนะครับแต่เพลงที่ได้มาตอนนี้เป็นเพลงช้านะ นะครับเป็นเพลงช้า ทั้งสามเพลงเลย กะว่าจะทำออกมาสามเพลงก่อนนะครับแต่เพลงสนุกสนุกนี้กำลังคัดสรรอยู่กำลังคัดเลือกอยู่ นะครับครับผม
คงได้ฟังกันเร็วๆนี้นะขนาด
แต่ถ้ามีเพลงสนุกเนี่ยก็ต้องมีท่าตรงท่าเต้นแน่นอน
อ่า
อะไรอย่างนี้
แล้วละครล่ะถึงไหนยังไง
ครับ ตอนนี้ละครก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมเป็นละครของช่องเจ็ดสีนะครับก่อนข่าวนะครับจะออกอากาศประมาณเดือน มกราคม ยังไม่ทราบว่าจะต้นเดือนหรือปลายเดือน มนรักเพลงผีบอกนะครับเป็นเพลงเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ ความวุ่นวายในในวงดนตรีลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ครับก็สนุกสนานเพราะมีศิลปินลูกทุ่งนะครับที่มีชื่อเสียงในร่วมแสดงหลายท่าน นะครับมีเอชยามิชัยนะครับมีคุณแคทริยามรศรีรุ่งสุริยา นะครับแล้วก็มีน้องๆ เค พี เอ็น นะครับซึ่งก็เป็นศิลปินเหมือนกันเนี่ยมีเพลงด้วยในละครเรื่องนี้อย่าลืมติดตาม
โดยส่วนตัวเป็นคนชอบรับประทานมีใครทาบทามไปทำรายการอาหารแล้วยังครับ
ครับ <laughs> เคยเพเคยเคยเคยพาพี่เอไปบ่อยนะครับยังไม่มีครับยังไม่มีฮะยังไม่มีก็อยากเวลาทานอาหารมันก็อยากทานอร่อยอร่อยนะนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็งดแล้วพยายามที่จะงดนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะมันจะท้วมขึ้นเยอะแล้ว นะครับตาเริ่มปิดแล้วเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนื้อมันเยอะเนื้อมันเยอะ
เออ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากครับผม
บ